เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยขอเสนอสารคดีเฉลิมพระเกียรติชุดสดุดีสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ขอฝันใฝ่ ใน ฝัน อันเหลือเชื่อ ขอสู้ศึก ทุกเมื่อไม่หวั่นไหว
ข้าพเจ้าขอเล่าว่าครั้งหนึ่งได้ตามเสด็จพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ไปเยี่ยมทหารที่เขาค้อ ปรากฏว่ามีการลำเลียงทหารบาดเจ็บ จากแนวรบกลับมาที่โรงพยาบาลสนาม ที่ฐานปฏิบัติการ เฮลิคอปเตอร์ได้นำคนเจ็บมาลงใกล้ๆที่ประทับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและข้าพเจ้าได้ไปเยี่ยมทหารที่บาดเจ็บ ข้าพเจ้าได้เห็นเลือดสดๆ แม้ข้าพเจ้าจะพยายามทำสีหน้าให้มั่นคง แต่แววตาของข้าพเจ้าคงฟ้องว่า ข้าพเจ้ากลัวเลือดมาก ฉะนั้นทหารที่บาดเจ็บคงสังเกตได้ ความรู้สึกของเขาที่ว่าต้องการปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ คงจะอยู่ในจิตใจเขาตลอดเวลา เพราะเขาปลอบข้าพเจ้าทันทีว่าท่านครับ ผมไม่เจ็บอะไรมากหรอกไม่ต้องห่วง ข้าพเจ้าตื้นตันที่คนเจ็บกลับมาปกป้องห่วงใยข้าพเจ้า ห่วงแม้เพียงความรู้สึกของข้าพเจ้าผู้ยังแข็งแรงดีทุกประการ โดยไม่ได้ห่วงอาการบาดเจ็บของตนเองเลย และอย่างที่ข้าพเจ้าได้เล่าให้ท่านทั้งหลายฟังณที่นี้ ย้ำถึงว่าสถาบันพระมหากษัตริย์อยู่ได้เพราะท่านทั้งหลายได้ช่วยกันปกป้องและจงใจที่จะให้อยู่ได้ สิ่งเหล่านี้ สถิตอยู่ในความทรงจำในใจของข้าพเจ้าตลอดมา ทำให้มีความมุ่งมั่นที่จะ รับใช้ประชาชน ทำให้เขาอยู่ดีกินดี มีความสมบูรณ์มากขึ้น เพื่อจะได้เป็นกำลังของบ้านเมืองกันต่อไป
จึงนับเป็นความภาคภูมิใจและความโชคดีของปวงชนชาวไทย ที่มีสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง เพราะมิได้ทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวเท่านั้น หากพระองค์ยังทรงเป็นแม่ของแผ่นดิน แม่ของปวงชนชาวไทย ทรงเอื้อประโยชน์อำนวยความสุขแก่ประชาราษฎร์ด้วยโครงการเนื่องมาจากพระราชดำริต่างๆ ซึ่งล้วนสร้างประโยชน์ให้แก่ประชาชนและประเทศไทย โครงการฟาร์มตัวอย่างตามพระราชดำริ จึงสามารถช่วยเหลือราษฎรของพระองค์ที่ยากจน มีงานทำ มีรายได้ มีความรู้ด้านการเกษตร มีแหล่งผลิตอาหาร และจ้างงานภายในท้องถิ่น โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริ ปรากฏชัดทั้งในด้านการสร้างอาชีพเกษตรกรรมเลี้ยงชีวิต จนถึงการปลุกจิตสำนึก เพื่อให้ราษฎรได้ช่วยกันรักษาทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการธนาคารอาหารชุมชนตามพระราชดำริ ที่บ้านนาป่าแปก จังหวัดแม่ฮ่องสอน ที่ทุกวันนี้ ราษฎรสามารถผลิตอาหารเพียงพอต่อการบริโภค สามารถพึ่งพาตนเองได้อย่างยั่งยืน ตามหลักของแนวพระราชดำริ เศรษฐกิจพอเพียง และธนาคารอาหารชุมชน โครงการป่ารักน้ำ และโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ตามพระราชดำริ ล้วนเกิดขึ้นจากพระราชประสงค์ เพื่อให้ราษฎรได้ช่วยกันรักษา ฟื้นฟูสภาพป่าที่ถูกทำลาย กลับคืนเป็นป่าสมบูรณ์ ควบคู่กับการส่งเสริมอาชีพ และเห็นถึงคุณค่าของผืนป่า อันเป็นแหล่งผลิตอาหารตามธรรมชาติ
แม่บอกว่าเมื่อก่อนตอนที่แม่หลวงเสด็จมาท่านได้ประทานต้นกล้าพันธุ์ทุกอย่างเลยตอนนี้ท่านอายุมากแล้วท่านมาไม่ได้แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่ผลผลิตที่ได้กาแฟท่านก็ได้ต่อยอดขยายพันธุ์ได้รายได้จากตรงนี้ท่านรำลึกถึงเสมอและคิดถึงอยู่เสมอเพราะว่ารายได้ทุกอย่างท่านเป็นคนริเริ่มให้ค่ะขอบคุณมากค่ะสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณมากที่รัชกาลที่สิบและพระองค์พระราชินียังไม่ทอดทิ้งชาวเขาอย่างพวกเรายังต่อยอดให้กับพวกเราอยู่เสมอที่ไม่ลืมและไม่ทอดทิ้งเราเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
การฟื้นฟูสภาพทะเลไทย พระองค์ได้มีพระราชดำริ ให้จัดตั้งโครงการฟื้นฟูทรัพยากรชายฝั่งทะเลอันเนื่องมาจากพระราชดำริ จังหวัดปัตตานีและนราธิวาส ส่งผลให้มีปริมาณสัตว์น้ำเข้ามาอาศัยบริเวณปะการังเทียมหรือบ้านปลาเป็นจำนวนมาก ในขณะที่โครงการฟาร์มทะเลตัวอย่างตามพระราชดำริ จังหวัดเพชรบุรี เป็นหนทางในการประกอบอาชีพด้านการประมงที่ยั่งยืนทดแทนการออกเรือไปจับสัตว์น้ำในทะเลที่ห่างไกล พระราชดำริของการฟื้นฟูและส่งเสริมงานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านให้กลายมาเป็นอาชีพเสริมเลี้ยงชีวิตราษฎรในท้องถิ่นต่างๆทั่วประเทศ
คนไทยทั้งหลายต่อให้ยากจนปานใดก็ตาม แต่ว่ามีฝีมือในตัวเอง ฝึกศิลปาชีพไม่เท่าไหร่ ช่างเงินช่างทอง ช่างแกะสลักไม้ ช่างเขียน แม้แต่เขียนรูปวิวเขียนรูปอะไรต่างๆนี่ก็สวยมากเลย สามารถนำออกจำหน่ายได้อย่างสบายๆ
ด้วยพระมหากรุณาธิคุณแม่ของแผ่นดินนี้ วันนี้ได้สร้างงานสร้างรายได้ให้กับราษฎรมากมาย
เป็นงานหัตถกรรมที่มีเอกลักษณ์ ทำให้กลุ่มอาชีพทอผ้าของเรามีความภาคภูมิใจในการสืบทอดการทอผ้า และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น จะสืบทอดภูมิปัญญาการทอผ้าย้อมสีธรรมชาติ จนชั่วลูกชั่วหลานสืบไป
ข้าพเจ้ามีอยู่มีกินจนถึงปัจจุบันนี้ ก็เพราะสมเด็จพระพันปีหลวงได้มาต่อยอดให้ชาวบ้านโพน จนได้มีอาชีพกินมีฐานะดีขึ้น ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณสมเด็จพระพันปีหลวง
พอสมเด็จเพิ่นเข้ามาให้ความช่วยเหลือก็ชีวิตเป็นอยู่นี่ก็ดีขึ้นค่ะบ่เคยได้เห็นเงินหมื่นก็ได้เห็นค่ะ ค่ะดีใจปลื้มใจค่ะ ส่วนหนึ่งก็ส่งไปที่สวนจิตรลดาเนาะค่ะเพิ่นก็ตีเป็นเงินมาให้เฮาส่วนหนึ่งเฮาก็ช่วยไว้ในที่ทำงานของเฮานี่ค่ะ ที่โรงทอไหมนี่ แขกมาเขาเจ้าทัวร์มาลงหลายๆที่เขาเจ้าก็มาซื้อค่ะ
สมเด็จพระพันปีหลวงพระองค์ท่านทรงฟื้นฟูงานหัตถศิลป์ของภาคอีสานเป็นด้านการทอผ้าไหมทำให้ราษฎร มีงานใช้มีงานทำตลอดทั้งปีไม่มีการยากจน เป็นผ้าที่ใส่แล้วดูดีสวย มีแววมีวับ เพราะว่าเคยเห็นที่สมเด็จพระพันปีหลวงเสด็จเยือนต่างประเทศ พระองค์เลือกที่จะใช้ผ้าไหมในการฉลองพระองค์ไปในการงานต่างๆครับอยากให้คนรุ่นใหม่ภูมิใจในเอกลักษณ์ในอัตลักษณ์ของตนเอง ภูมิใจในความเป็นไทยครับ เพราะว่าความเป็นไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก
โครงการนั้นเนื่องมาจากพระราชดำริที่พระองค์พระราชทานไว้ในพื้นที่ต่างๆทั่วประเทศ จึงได้รับการพัฒนาส่งเสริม สานต่อพระราชปณิธาน สืบสานรักษาและต่อยอด ดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง ด้วยพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ของพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว ด้วยทรงตระหนักถึงความทุ่มเทในการทรงงานของสมเด็จพระบรมราชชนนีที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจ ด้วยพระปรีชาสามารถ ด้วยพระวิริยะอุตสาหะ ด้วยพระราชฤทัยที่ทรงเมตตาและทรงห่วงใยในอาณาประชาราษฎร์และแผ่นดินไทยเป็นสำคัญ พระองค์จึงทรงเป็นสมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระผู้ทรงเป็นที่รักยิ่งของปวงชนชาวไทย และทรงเป็นความสุขและรอยยิ้มของผืนแผ่นดินไทยตลอดไป
เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก เสด็จลงณพระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม ทรงนำคณะสงฆ์สวดมนต์ทำวัดเย็น แล้วเจริญพระพุทธมนต์ และเจริญจิตตภาวนา ถวายพระพร และถวายพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ ไปในการบำเพ็ญพระราชกุศลปล่อยโคนกและปลา เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ท่าวาสุกรีเขตดุสิต กรุงเทพมหานคร เวลา เก้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพล ถวายผ้าไตรและถวายเครื่องสังฆทานแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก และพระสงฆ์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ พระอุโบสถ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมาราม เขตพระนคร กรุงเทพมหานคร ในวันเดียวกันนี้เวลา เก้านาฬิกา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ข้าราชบริพารหน่วยราชการในพระองค์ ไปเป็นประธานในการบำเพ็ญพระราชกุศลถวายภัตตาหารเพล ถวายผ้าไตร และถวายเครื่องสังฆทานแด่พระสงฆ์ เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ วัดพระอารามหลวงจำนวน แปด วัดได้แก่ วัดบวรนิเวศวิหาร วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม วัดราชประดิษฐ์สถิตมหาสีมาราม วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม วัดราชาธิวาสวิหาร วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ วัดชนะสงคราม และวัดหงส์รัตนาราม กรุงเทพมหานคร เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สิบสี่ กองทัพบกโดยกองพันทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งกรมทหารปืนใหญ่ที่หนึ่งรักษาพระองค์ทำการยิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงณบริเวณท้องสนามหลวง และที่ป้อมวิชัยประสิทธิ์พระราชวังเดิมกองทัพเรือโดยกองพันทหารราบที่หนึ่งรักษาพระองค์กรมทหารราบที่หนึ่งกองพลนาวิกโยธินโดยบัญชาการนาวิกโยธินได้ทำการยิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขณะที่กองทัพอากาศโดยกรมทหารต่อสู้อากาศยานรักษาพระองค์หน่วยบัญชาการอากาศโยธิน ทำการยิงสลุดหลวง ยี่สิบเอ็ด นัดเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเนื่องในโอกาสทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบเก้า พรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานอเนกประสงค์โรงเรียนในเรืออากาศนวมินทกษัตริยาธิราช ที่ลานกิจกรรมชั้นสองอาคารรัฐประศาสนภักดีอาคารบีศูนย์ราชการเฉลิมพระเกียรติแจ้งวัฒนะ ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์ร่วมกับหน่วยงานภาครัฐและเอกชนสืบสานพระปณิธานสมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารีองค์ประธานราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์จากศูนย์บริการฉีดวัคซีนซิโนฟาร์มสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า ให้แก่ผู้พิการจำนวน ห้าพัน คนเพื่อถวายเป็นพระกุศลแด่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี สำหรับวัคซีนที่ราชวิทยาลัยจุฬาภรณ์นำมาจัดสรรและฉีดให้แก่ผู้พิการในวันนี้เป็นวัคซีนซิโนฟาร์มที่ได้รับบริจาคจากองค์กรต่างๆและมีภาคเอกชนได้นำแท็บเล็ตและ card reader มาช่วยในการลงทะเบียนและบริหารจัดการข้อมูลเป็นรายบุคคล รวมทั้งมีเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลและจิตอาสาคอยให้บริการแบบ One Stop Service เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทยซึ่งมีพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถนายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวัชรราชธิดาประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย ตระหนักถึงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีผู้ป่วยทุกช่วงอายุจึงมอบเงินให้กองทุนอาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบสี่ พรรษามหาราชินี มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีจำนวน ห้าแสน บาท เพื่อจัดทำห้องความดันลบเพื่อรักษาเด็กและผู้ปกครองที่ป่วยด้วยโรคโควิด สิบเก้า จำนวนหนึ่งห้อง เพิ่มขึ้นจากเดิมที่มีเพียงสองห้อง เพื่อเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่อาคารศรีจุลทรัพย์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธานารีนาถ นายกกิตติมศักดิ์ตลอดชีพ และสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา นเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์ มหาวชรราชธิดา ประธานกรรมการมูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยากสภากาชาดไทย โปรดให้มูลนิธิอาสาเพื่อนพึ่งพายามยาก มอบอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานให้แก่ประชาชน ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในพื้นที่เขตปทุมวันเป็นวันสุดท้าย โดยคัดสรรผู้ประกอบการรายเล็กในเขตปทุมวันที่ขาดรายได้ และได้รับการสนับสนุนจากสำนักงานเขตปทุมวัน ส่งมอบอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานให้แก่ประชาชนและแคมป์คนงานในเขตปทุมวันได้แก่ แขวงวังใหม่ แขวงรองเมือง แขวงปทุมวัน และแขวงลุมพินี วันละ สี่พัน กล่อง แบ่งเป็นสองมื้อ มื้อละ สองพัน กล่อง ตั้งแต่วันที่ สิบสาม กรกฎาคม ถึง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มูลนิธิมอบอาหารปรุงสุกพร้อมรับประทานรวม หนึ่งแสนสามหมื่นหนึ่งพันแปดร้อย กล่อง ช่วยร้านค้าขนาดเล็กกว่า หนึ่งร้อย ล้าน สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ ดับเบิลยู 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 ดอท รอยัลออฟฟิศ ดอท ที เอช ระหว่างวันที่ เจ็ด ถึง สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่
พระดำรัส สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก ถวายพระพรแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เนื่องในวันเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ขอถวายพระพร เจริญพระราชสิริสวัสดิพิพัฒนมงคล พระชนมสุขทุกประการ จงมีแด่สมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ อภิลักขิตสมัยเฉลิมพระชนมพรรษาของสมเด็จบรมบพิตร พระราชสมภารเจ้าผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่ง อาตมภาพในนามคณะสงฆ์ ขอตั้งกัลยาณจิต สำแดงความปิติโสมนัส ที่ทรงเจริญพระชนมพรรษามาโดยสวัสดี นับถึงบัดนี้ได้แปดสิบเก้าพรรษาบริบูรณ์ สมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า ทรงประกอบพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่ เพื่อเกื้อกูลสรรพชีวิตทั้งมนุษย์ สัตว์ตลอดจนพฤกษ์ไพร ให้ดำรงคงความผาสุกร่มเย็น เป็นนิพัทธราชจริยามาเนิ่นนานหลายทศวรรษ พระราชจริยวัตรอันอ่อนโยนละมุนละม่อม น้อมนำดวงจิตของพระสกนิกร ให้คลายความรุ่มร้อนแห้งแล้ง กลับชุ่มเย็น ทรงแผ่พระเมตตาการุญยจิตอย่างอเนกอนันต์ ทรงสร้างสรรค์พลังแห่งความเป็นมารดา ผู้รักและปรารถนาดีต่อบุตรอย่างจริงใจ พระเมตตาบารมีประการนี้ ย่อมบังเกิดแต่พระราชธรรมอันเป็นเหตุเชื่อมโยงให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันกับเมตตาธรรม กล่าวคือขันติธรรม เพราะความอดทนอดกลั้น ย่อมจะทำให้บุคคลผู้ประสบโลกธรรมอันไม่น่าพึงใจ สามารถยับยั้งไม่ปฏิบัติตอบโต้ความรุนแรงที่ได้รับ โดยอาศัยความอดทนอยู่ได้ สงบอยู่ได้ ฉะนั้น ผู้ถึงพร้อมด้วยเมตตาและขันติทั้งสองประการ ย่อมเป็นที่รักที่ชอบใจของมหาชนทั่วไป สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่ว่า มนาโปโหติขันติโก แปลความว่า ผู้มีความอดทนย่อมเป็นที่ชอบใจในทุกสถาน อุดมมงคลสมัยเฉลิมพระชนมพรรษา จึงขอประชาราษฎร จงสมัครสมานปรองดองกัน สนองพระมหากรุณาธิคุณ ด้วยการประพฤติตนเสมือนลูกที่ดี เป็นผู้คิดดี พูดดี และทำดี มีความอดทน อดกลั้น และมีไมตรีจิตแผ่เผื่อเอื้อเฟื้อต่อกัน อย่างไม่เลือกที่รักผลักที่ชัง เพื่อแม่แห่งชาติ อยากได้ทรงพระเกษมสำราญ เบิกบานด้วยพระกำลังอันเข้มแข็ง และทรงเบาพระราชหฤทัยว่า ลูกไทยของพระองค์ล้วนมีสติ สำนึกรู้อยู่ในคุณธรรม พร้อมเป็นกำลังของชาติบ้านเมืองสืบไป ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัย และพระราชกุศลธรรมจริยา โปรดอภิบาลรักษาสมเด็จบรมบพิตรพระราชสมภารเจ้า สมเด็จพระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐ ให้ทรงพระเจริญด้วยจตุรพิธพรชัย เสด็จสถิตเป็นกำลังพระราชหฤทัยของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และเป็นมิ่งขวัญของประเทศชาติ ตราบจิรัฐิติกาลเทิน ขอถวายพระพร